สวัสดีครับ หมอพูนทวีนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ การตรวจผิวหนังนะครับ เป็นกันเยอะนะครับ ส่วนมากจะ มาหาผมเนี่ยในกรณีที่ไปหามาทั่วแล้ว ไม่หายไม่ไม่ได้ผมว่าผมเก่งอะไรนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ หนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือเป็นการติดเชื้ออักเสบเรื้อรังนะครับ อันที่สองคือสะเก็ดเงินนะครับอันที่สามคือเชื้อรา นะฮะ ทีนี้ทุกทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย นะครับ ส่วนมากเจอคุณหมอแผนปัจจุบันทั้งนั้นนะครับ ที่มาแล้วก็ได้รับการรักษาที่เป็นสเตียรอยด์นะครับ หรือไปซื้อยาทาเองนะครับ ที่เป็นสเตียรอยด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยก็จะมีปัญหาก็คือ มันจะหายยากขึ้น ถ้าใช้นานเกินหนึ่งสัปดาห์ หรือสองสัปดาห์ก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดบางคนใช้เป็นปีเป็นสิบปี บางคนสามสิบปีเงี้ยนะฮะ มาหาผมเนี่ย สเตียรอยด์เนี่ยที่ทาเนี่ยครับ ถ้าความเข้มข้นต่ำๆนะครับ การรักษา นานเกินสองอาทิตย์ ถ้ามันไม่หายนะฮะ การรักษาจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเป็นสเตียรอยด์ที่เข้มข้นมากนะครับ เอาไว้ทาฝ่ามือฝ่าเท้าหรือว่าผื่นที่หนาๆ โอ้โหยิ่งทานานมากยิ่งรักษายากมากครับนะฮะที่ผ่านมา โดยเฉพาะในส่วนของสะเก็ดเงินที่ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับ ในส่วนของเชื้อรานะครับ ที่ทาสเตียรอยด์มารักษายากมากนะครับ ในส่วนของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ รักษาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังก่อนนะครับนะฮะประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ ส่วนมากไปรักษามาแล้วหมดมาทั่วแล้วไม่หายสักทีนะครับ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ กลไกการเกิดก็คือ เอ่อเป็นแผลนะครับ ผื่นคันและเกา นะครับ เกาจนเลือดนะฮะ พอเลือดเสร็จปุ๊บเนี่ยเชื้อจากเล็บนะครับ หรือ สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยมันเข้าไปติดเชื้อข้างใน ทำให้มีปัญหาก็คือ เอ่อ มีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปติดซ้ำเติมอยู่ในผิวหนังตรงนั้นนะครับ แล้วไปทาสเตียรอยด์นะครับทำให้ผื่นผิวหนังตรงนั้นยิ่งทานานเท่าไหร่ ผิวหนังตรงนั้นภูมิต้านทานยิ่งต่ำลงนะครับ จะทำให้เชื้อตรงนี้มันกำเริบเสบสารมากขึ้นนะครับ อาการก็คือมันจะเกาก็จะคันอยู่นั่นแหละครับ กลางคืนจะคันเยอะนะครับ พอแผลก็จะบวมแดงนะครับนะครับ บางคืนก็ตอนกลางคืนก็จะปวดแผลตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะ เหงื่อออกหรือว่าโดนแดดแล้วก็อาการจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็รักษากันไม่หายนะครับ คุณหมอแผนปัจจุบันหรือ อะไรก็แล้วแต่มันฮะ ก็ให้ทายากันไปทั่วนะครับ ยาปฏิชีวนะมั่ง ยาสเตียรอยด์มั่งนะครับ ไม่หายนะครับ ทากันมาเป็นปีเป็นสิบปี นานสุดที่ผมเคยรักษาคือเป็นสิบปีนะครับ ไปหาคุณหมอมาหลายท่านนะครับ บางทีถึงกรุงเทพก็มี นะครับ ปรากฏว่าหายจากยาพื้นฐานง่ายๆเองแค่ตัวเดียว นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ เอ่อให้พึงระลึกเสมอว่า ยาสเตียรอยด์นะครับ ถ้าหายเนี่ยควรทาแค่ครั้งสองครั้งหรือไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยพอแล้วครับ หายไม่หายหยุดทาไปก่อน นะ ถ้าก็ถ้าเกิดทาเกินหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยถือว่าจะเป็นผลเสียอย่างมากกับผิวของเรา แล้วก็จะมีปัญหาในการรักษาต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับ เอ่อในส่วนของผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่ผมรักษาไปเนี่ยก็เป็นการรักษาโดยการหนึ่งหยุดยาทาที่เป็นสเตียรอยด์ ยาทาอย่างอื่นหยุดเหมือนกัน นะครับ อันที่สองก็คือผมให้ทานยาปฏิชีวนะนะครับ อาจจะเป็นเริ่มต้นก่อนนะจะเป็นไดคลอกซาซิลินหรือคลอกซาซิลินนะฮะที่ดำส้มนะไม่ใช่ดำแดงนะฮะไม่ใช่แอมพีนะ ดำส้มนะครับคลอกซาซิลินนะครับหนึ่งแคปซูลเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อันนี้ผู้ใหญ่นะ ห้าร้อยมิลลิกรัม อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่มัน สำหรับเชื้อดื้อยานะครับ พวกออกเมนตินนะครับ หรือเอม็อกซิซิลินบวก clavulanic acid นะครับหนึ่งกรัมในผู้ใหญ่นะครับหนึ่งกรัมหนึ่ง หนึ่งเม็ดเช้าเย็นหลังอาหาร ทามานานแค่ไหนนะครับ ทายาสเตียรอยด์มานานแค่ไหน เป็นมานานแค่ไหน เรารับประทานเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นมาหนึ่งอาทิตย์ ก็ทานยาหนึ่งอาทิตย์ เป็นมาสองอาทิตย์ ก็ทานยาสองอาทิตย์นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมจะแนะนำก็คือนัดมาดูก่อนหนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้าว่ายามันตอบสนองดีไหมนะครับ ดื้อยาหรือเปล่านะครับ ท่านที่มีเอ่อเคยเป็นมานานสุดก็คือ สิบปีเนี่ย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ แล้วก็ไปรักษามาทั่วเหมือนกัน ได้ยาเอ่อของโรงพยาบาลนะครับ พื้นฐานธรรมดานี่เลย เอ่อให้ไปอาทิตย์เดียวหายแล้วครับ เป็นมาสิบปีนะฮะ ทานยาหนึ่งเม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยฮะ หายครับ ตุ่มผื่นยุบยุบยุบหายคันไปเลยนะครับ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์ในการรักษานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนเส้นผมบางภูเขานะครับ เราคันผิวเนี่ยอักเสบจริงนะฮะ เราเกาจนเลือดจริงนะครับ ตามกลไกตามธรรมชาติเราเนี่ย ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งคันก็ยิ่งเกา ยิ่งเกาก็ยิ่งมัน เกากันไปจนกระทั่งเลือดนะครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยครับ ผู้ใหญ่ยังเกาจนเลือดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเกาจนเลือดปุ๊บ มันก็ติดเชื้อเข้าไปนะครับ แต่ว่าคุณหมอท่านอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนมากขอโทษนะฮะ ที่ต้องพูดอย่างนี้ ให้ทาสเตียรอยด์ไปครับ ให้ทายาปฏิชีวนะไปฮะ มันมันอยู่ใต้ผิวหนังลึกไปแล้วครับทายาเอาไม่อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นยาปฏิชีวนะต้องเป็นแบบรูปรับประทานนะครับเป็นรูปแบบรับประทานเท่านั้น แล้วก็ทานนานด้วยนะครับแล้วก็หยุดยาทาไปเพราะว่าบางคนเนี่ย ทาไปเลยเลยแผลไปนะฮะ แผลลามตามยาไปอีกเหมือนกันมีนะฮะ คือเชื้อมัน ดื้อยาครับมันลามไปตามวงของ ตัวยาที่ทาออกไปขยายออกไป อันนี้ก็มีนะฮะบางบางคนเนี่ยเชื้อแรงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบในการรับประทานนะครับแล้วก็ทานให้นานพอ นะครับสำหรับเชื้อที่ดื้อยาแล้วคิดว่าน่าจะดื้อยาแล้วเนี่ยควรจะให้ทาน ยาตัวออกเมนตินหรือไม่ก็ตัว เอ เอ็ม เค หรือว่าที่มีส่วนประกอบของ clavulanic acid นะครับช่วยต่อต้านกับเชื้อโรคที่ติดที่ผิวหนังที่มันดื้อยานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ยาพื้นฐานก่อนก็ได้นะครับเป็นไดคอกซาซิลินนะครับให้ทานไปก่อนสักหนึ่งอาทิตย์ทำดื้อยาหรือว่ามันไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเท่าไหร่ก็เพิ่ม ยาเป็นยาในส่วนที่เป็น ครอบคลุมกับเชื้อที่ดื้อยาก็ได้ให้ทานติดต่อกันนะครับอย่างน้อยประมาณสองอาทิตย์ ในคนที่เป็นมานานๆนะครับเป็นเกินสองอาทิตย์ผมก็จะให้ยาอยู่ในระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์เท่านั้นนะครับยกเว้นในคนไข้ที่เป็นเชื้อรา หรือว่ามีอะไรอย่างอื่นเสริมเพิ่มเพิ่มแต่งเข้ามาแล้วก็ต้องตรวจเป็นกรณีไปนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องในเรื่องของ ตรวจ ผิวหนังอักเสบติดเชื้อเรื้อรังนะครับในเด็กก็จะเป็นในรูปแบบของน้ำเหลืองไม่ดีนะครับ มันจะลามไปทั้งตัวเลยนะครับไปตามต่อมน้ำเหลืองอ่าไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองทางเดินของน้ำเหลืองทั่วร่างกาย บางคนเป็นที่ขานะครับในเด็กนะฮะ เกาจนเลือดโอ้โหขาเฟอะไปเลยครับแล้วมันก็เป็นตุ่มตามตัวลามขึ้นมาแขนหัว นะครับมันเริ่มต้นจากขานะฮะที่เกาจนเลือด ในเด็กก็ เล่าไปเลยแล้วกันนะครับฟังกันนานหน่อยวันนี้ ส่วนมากจะเป็นจากมดกัดยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยพงหญ้าพงป่าเล่นนะครับ มันก็เป็นตุ่มคันนะครับแล้วก็เกาจนเลือดเหมือนกันกลไกเดียวกันเลย นะฮะแล้วก็ติดเชื้อเรื้อรังมารักษาไม่หายขาด ก็ก็ทายากันไปครับไม่หายแน่นอน ก็ต้องกินยาเป็นยาปฏิชีวนะนะครับอย่างที่บอกก็คืออย่างน้อยเนี่ยให้กินให้ครบสองอาทิตย์นะครับกินวันสองวันโอ้ยุบเกลี้ยงละ แต่เลิกทานต่อไม่ได้นะครับต้องต้องทานให้ครบนะครับอย่างน้อยเป็นมาอาทิตย์หนึ่งก็ทานหนึ่งอาทิตย์ เป็นมาสองอาทิตย์ก็ทานสองอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับส่วนมากที่ ที่จะมีปัญหาก็คือเป็นซ้ำมาอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กโอ้โหซนมากไปเล่นพงหญ้ามั่งเล่นฝุ่นมั่งมดกัดยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยมั่ง เป็นตุ่มขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็บอกว่าเอออย่าเกาจนเลือดนะลูกเรียบร้อยฮะเกาจนเลือดหมดทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็มีบางคนเนี่ยโอ้โหเป็นมาหกรอบเหมือนกัน โอ้ยเฟอะมาเลยฮะกินยาปุ๊บหายยุบเกลี้ยงไป เสร็จแล้วก็มาใหม่ โอ้โหเด็กผู้ชายนะฮะ <laughs> ที่พูดเล่าให้ฟังเป็นหกรอบนะฮะมาหาผมเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เด็กก็จะดูแลลำบากหน่อยถ้าเกิดว่าเขาซนมากนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันอย่างอื่นก็เป็นกรณีกรณีไปนะครับก็อาจจะใส่เป็นถุงน่องยาวขึ้นมามั่งใส่ขากางเกงยาวกันนะครับนะฮะแล้วก็มีตุ่มคันมดกัดยุงกัดแมลงสัตว์กัดต่อยก็ทาอะไรที่มันช่วยสมานไม่ไม่ให้คันนะครับก็ก็แล้วแต่กรณีไปนะครับ สุดท้ายก็ได้ยา ทาในกลุ่ม ที่เป็นไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับที่ยาป้องกันการคัน พอทาไปปุ๊บเออดีขึ้นนะครับห่างขึ้นแล้วก็จนกระทั่งเขาโตแล้วก็หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กเอ่อควรจะทานยาปฏิชีวนะให้ครบนะครับอย่างน้อย สองอาทิตย์ถ้าเป็นมานานเกินสองอาทิตย์นะครับเป็นมาอาทิตย์เดียวก็ทานยาให้ครบหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะหายขาดแล้วก็ป้องกันการเป็นขึ้นมาใหม่โดยการ ให้ตัดเล็บให้สั้น นะครับแล้วก็พยายามอย่าให้โดน สิ่งกระตุ้นที่ทำให้ตุ่มใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับไม่งั้นเขาก็เกาจนเลือดหมดนะฮะทุกคนเหมือนกัน ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะให้พูดเรื่องอะไรนะครับก็ เขียนคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมเผื่อทำคลิปมาตอบให้นะครับผมเอาไปก่อนนะครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ